จ้างมาก็เปลืองค่าแรงเปล่าๆวันๆจะไปทำอะไรได้ตัวสั้นขนาดเนี้ยก็ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นเขาไง
นี่แก ร้อนไหม
ก็ร้อนอยู่นะคะ
งั้นเดี๋ยวกูช่วยดับร้อนให้ นี่แพลวในหมู่บ้านเราเนี่ยเขาให้คนเตี้ยแบบเนี้ยมาทำความสะอาดด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิพี่ลองไปดูไหม
ไปสิ ไป เฮ้ยเตี้ย มาทำอะไรตรงนี้วะ
อ๋อ พอดีพี่มากวาดใบไม้อยู่อะค่ะ ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
เป็นคนงานในหมู่บ้านนี้เหรอ
ใช่ค่ะ พี่เพิ่งมาทำงานได้สามวันเองค่ะ
เฮ้ยแพลวในหมู่บ้านเราเนี่ย ให้คนเตี้ยแบบนี้มาทำงานด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิพี่หนูว่าจ้างมาก็เปลืองค่าแรงเปล่าๆวันๆจะไปทำอะไรได้แค่กวาดตรงเนี้ยก็ต้องใช้เวลาไปทั้งวันแล้ว
นี่แพลวหมายถึงอะไรอะ
ก็ดูตัวเขาสิตัวสั้นขนาดเนี้ยก็ต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นเขาไง
เออนี่แก วันหลังอะ ก็ไปช่วยกวาดหน้าบ้านด้วยนะใบไม้หล่นเต็มเลย เดี๋ยวให้ค่าขนมเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ย คงหิวขนมน่าดู <laughs> อ่ะผมให้ อุ้ย โทษทีหลุดมืออยากได้อะก็หยิบเองแล้วกัน แพลว พี่ว่าเข้าบ้านเถอะมันร้อนอะ
ไปกันเถอะค่ะ
เฮ้ยแป๊บนึง นี่แก ร้อนไหม
ก็ร้อนอยู่นะคะ
งั้นเดี๋ยวกูช่วยดับร้อนให้ ไปเว้ยแพลว เข้าบ้าน
พี่จิ๊บ พี่เป็นไรเปล่าครับ ทำไมดูหน้าเศร้า
หมิง พี่ไม่รู้ว่าพี่ผิดอะไรอะ ทำไมคนสมัยเนี้ยถึงชอบดูถูกกันจัง
ๆพวกคนรวยก็แบบนี้แหละ คนอย่างพวกเรา ก็เป็นได้แค่ที่รองรับอารมณ์ของพวกเขา
ถ้าพี่ไม่เกิดมาในสภาพแบบเนี้ย ก็คงไม่มีใครดูถูกพี่หรอกมั้ง
ไปเถอะพี่ เดี๋ยวหัวหน้ามาเห็น เราจะโดนไล่ออกเอา
ไป
ที่รักวันนี้วันหยุดอยากไปช้อปปิ้งที่ไหนไหม
ไปสิคะ อยากได้กระเป๋าสักสองใบ
ได้สิไม่มีปัญหา ว่าแต่ ทำไมวันนี้ไอ้เตี้ยนั่นยังไม่มากวาดบ้านเนี่ย
สงสัยอายมั้งคะ
พี่ก็ว่างั้นแหละ เอ๊ะ เหมือนมีคนมากวาดหน้าบ้านแล้วนะใช่ไอ้เตี้ยนั่นหรือเปล่า ไปไปดูกัน
ค่ะ
เฮ้ยเตี้ย โทษทีครับคิดว่าไม่มาซะแล้ว
ดูท่าน่าจะหิวเงินมั้งคะพี่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พอดีอ่ะพี่รับผิดชอบบริเวณนี้ค่ะ ส่วนเงินเนี้ย พี่เอาคืนคุณนะคะ
จริงหรือเปล่า อย่าโกหกกันเลย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้น
จริงสิคะ ไม่เชื่อคุณอ่ะไปถามหัวหน้าพี่ได้ค่ะ
เงินเนี่ย มึงเก็บไว้กินข้าวหนมเถอะ ไหนๆมึงก็มาละ เข้าไปกวาดในบ้านหน่อยดิ
ได้ค่ะ
เอ้ย
ไม่เป็นไรมั้ยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากเลยนะคะ
นี่คุณสองคนแกล้งคนงานเนี่ยนะ
แล้วมึงเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
นั่นสิ เสือกอะไรด้วย
ที่จริงผมก็ไม่ได้อยากเสือกหรอก แต่ผมทนดูไม่ได้ ทำไม คนงานแล้วไม่ใช่คนเหรอ ถึงแม้เขาจะเป็นคนแคระเขาก็ไม่ได้ไปขอข้าวใครกิน อย่างน้อยๆเขาก็ทำงานเลี้ยงตัวเองได้ละกัน ดูคุณสองคนปกติดีทุกอย่างเลย อ๋อ ไม่สิ มีจุดหนึ่งที่ไม่ปกติ
มึงหมายถึงจุดไหนวะ
ก็ตรงสมองไงคะ สมองเขาไม่ไว้แต่คิดเรื่องดีๆกัน แต่สมองของพวกคุณเนี่ยคงคิดแค่เรื่องต่ำๆสินะคะ ฉันว่านะ ปากอย่างพวกคุณเนี่ยน่าจะโดนตบสักทีนะ จะได้จำ จะได้ไม่ไปดูถูกใครเขาอีกอะ
นี่มันจะมากไปนะเว้ย
ทำไม หรือจะเอา การเป็นผู้ดีเนี่ย ไม่ได้แปลว่าจะดูถูกใครหรือด่าใครก็ได้ อย่าหาว่าผมสอนเลยนะ ลดความเป็นผู้ดีให้น้อยลง แล้วเพิ่มความเป็นคนให้มากขึ้น
ใช่ค่ะพี่เต๋อ อย่าไปสนใจคนพวกนี้เลย มีเงินนะ แต่ไม่มีสมอง
ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากเลยนะคะที่ช่วยเหลือพี่
ไปครับพี่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ คิดจะไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ทำไม คนอย่างคุณสองคนเนี่ย สะกดคำว่าสำนึกไม่เป็น ได้ เดี๋ยวจัดให้ ลิ้น เดี๋ยวเราไปประกาศให้คนทั้งหมู่บ้านรู้ ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยดูถูกคนงาน แถมยังรังแกคนไม่มีทางสู้ด้วย
จัดไปค่ะ
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรคะ
อย่าทำแบบนั้นเลยนะ ฉันขอร้อง ฉันอายอ่ะ ฉันสำนึกผิดแล้ว
ใช่ครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ
คงไม่ทันแล้วล่ะค่ะ คนอย่างพวกคุณน่ะ ต้องเจอแบบเนี้ยถึงจะได้หลาบจำ